รู้สึกจะเป็น ผลผลิตแร่ใช่ไหม แล้วก็ผลผลิตโลหะปริมาณการใช้ คือ ผล คือภาพที่กำลังจะบอกคือว่า ผลผลิตแร่ตะกั่วเนี่ยมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่กับการทำธุรกิจ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะราคาแล้วก็ ที่ทำให้รายรับเนี่ยมันไม่ได้สูงนักนะครับก็เลยทำให้ตะกั่วไม่ใช่ ธุรกิจที่น่าลงทุนเหมือนกับในอดีต สรุปก็คือว่า อันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ไม่มีอะไรมากโทษนะ ผมคิดว่าจากที่เรามีประสบการณ์นะก็คืออยากเห็นภาครัฐเนี่ย ใช้การวางแผนเชิงพื้นที่คือไม่อยากให้มองเฉพาะ บางกลุ่มชาวบ้านอยากให้มองทองผาภูมิทั้งหมดอะว่าควรจะดูแลพื้นที่นี้ยังไงนะครับแล้วมันก็จะเกี่ยวข้องว่า ตกลงจะให้มีคนเข้าไปอยู่ไหม จะให้มีตะกั่วไหมหรือจะเอาเป็นป่าสงวนมันจะมีเป็นเขาเรียกว่า land use conflict อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มองภาพรวมก็คือว่าดูทั้งในเรื่องเกษตรการใช้ชีวิตสุขภาพเนี่ยรวมกัน มีการประเมินความคุ้มค่านะครับแล้วก็ ถ้านี่คือด้านทรัพยากรนะ เฉพาะแร่เนี่ยก็คือผมบอกว่า น่าจะมีการกันพื้นที่สักส่วนหนึ่งเนี่ยให้เป็นเขตแร่เนื่องจากพอมันเป็นเขตเศรษฐกิจแร่แล้วเนี่ย คนจะได้ไม่เข้าไปอยู่หรือเราก็จะสามารถกันคนออกได้ง่ายขึ้นเวลากันคนให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งได้เนี่ย health cost มันก็อาจจะน้อยลงนะครับ มีความคุ้มค่าเฉพาะกรณีนี้กรณีอื่นไม่มีนะครับไม่ควรอพยพคนออกแล้วก็น่าจะมีการเรียกเก็บเงินประกันสัก10 ล้านของ2เหมืองอันนี้ก็เป็น ผลที่ได้มาจากการคำนวณโดยตรง ท้ายสุดก็คืออยากให้เห็นว่า จริงอยู่เราเข้าไปเนี่ยศึกษาเรื่อง cost benefit แต่เวลาออกมาเนี่ยกลายผมรู้สึกว่าผมเห็นภาพในเรื่องของ ปัญหาการใช้ที่ดินที่มันขัดแย้งกันระหว่างกิจกรรมครับมันก็จะมีตั้งแต่เนี่ย คนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมกรมป่าไม้อยากจะมีอุทยานลำคลองงูนี่ ที่ถูกต้องเขียนว่าโครงการจัดตั้งนะแต่ยังไม่ได้เป็นแต่อย่างที่บอกขึ้นป้ายไว้ก่อนให้อุ่นใจ เสร็จแล้วคนหนึ่งนี่นะคนหนึ่งอยากจะมีอุทยานใช่ไหมครับแล้วก็ใกล้ๆก็เป็นเขตรักษาพันธุ์เนี่ยขับรถไปหน่อยก็เป็นทุ่งใหญ่นเรศวรละ ในขณะที่อีกคนหนึ่งอยากจะทำการเกษตรเห็นไหมดินดำปีเลย แล้วก็เพราะว่าอะไรมันเพิ่งถางเมื่อปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วยังเป็นป่าอยู่เลยชายป่าอยู่ตรงเนี้ยนึกออกไหมครับ คนหนึ่งก็อยากทำการเกษตรแล้วก็เนี่ยย่ำอยู่กับดินอย่างเงี้ยนะครับหารายได้ อีกคนหนึ่งก็จะทำอะไร ทำตะกั่ว <laughs> มีเข้าไปนี่ก็เป็นเหมืองตะกั่วบริษัทตะกั่ว concentration อีกคนหนึ่งก็จะปลูกบ้านทำเป็นที่อยู่อาศัยชุมชนนะครับ นี่อีกคนหนึ่งก็มาทำโครงการพัฒนาของรัฐเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นพื้นที่มันก็เลย กิจกรรมหลายอย่างมันเข้าไปมั่วซั่วกันหมด แล้ว พอเป็นอย่างนี้ปั๊บ cost มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วอะไรหลาย ๆ อย่างแทนที่มันจะคุ้มมันก็จะไม่คุ้ม เพราะว่ามันมี externality สูงเกินไปจากปัญหาการจัดการ การใช้ประโยชน์ที่ดินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเค นี่ก็เป็นเคสที่หนึ่งใครอยากถามอาจารย์เชิญ
ครับ ไอ้ที่ตาราง scenario ที่อพยพกับไม่อพยพนะฮะ ที่อาจารย์ประเมินมาเนี่ย ทีนี้ บังเอิญเนี่ยฮะตารางเนี้ยนะฮะบังเอิญมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะเทไปทางไม่อพยพไปทางซ้ายมาก
ทางซ้ายเพราะนี่มันแพงมากเลย
ครับทีนี้ถ้าเกิดเรียนปรึกษาอาจารย์ว่า ไอ้กรณีของต้นทุนด้านสุขภาพไอ้ หัวข้อ6เนี่ย ทีนี้ไอ้ฝั่งที่กรณีถ้าเราสมมุติว่าไม่กรณีอพยพเนี่ยอพยพคนกลุ่มเดิมออกมาเนี่ยนะฮะ ทีนี้เหมือนกับเรา assume ว่า คนกลุ่มนี้ซึ่งมันมีตะกั่วอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ย ทีนี้พออพยพเขาออกมาเนี่ย
ออกไป
มันไม่หมดอะตะกั่วมันยังติดอยู่แล้วต้องมารักษาอะไรต่อจนหมดเนี่ย
สูงว่า เออ
เราต้องรวมไอ้ค่าใช้จ่ายต้นทุนตรงเนี้ยเอาไปจน assume ว่าจนเขาหมดตะกั่วในตัวเนี่ย แล้วก็เหมือนกับคนปกติหรือเปล่าตรงเนี้ยคือถ้าเป็นกรณีถ้ามันชัดเจนอย่างนี้มัน
ผมว่าไม่ต้องนะ
ไม่ต้องใช่ไหมคือถ้ามันก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยถ้าเกิดพอบวกตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้ฝั่งขวามันจะมีผล
มันอาจจะ ผมว่าไม่ต้องไม่ใช่เพราะว่าผมไม่คิดว่าสำคัญ มันน่าจะใช้หลัก with and without คือเราเอาเขาออกไป เขาก็ยังป่วยอยู่ ก็อาจจะใช้เวลาสัก3 ปี 5 ปีกว่าจะตะกั่วมันจะขับไปโดยธรรมชาติอาจารย์ ถามว่าการเยียวยา คืออย่างนี้ อาจารย์ถามก็ดี คือถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นการรักษาส่วนเพิ่ม ตรงนี้ก็ไม่ต้องนับ <laughs> ถ้ามองว่าตรงนี้เป็นการรักษาแบบ total treatment ตรงนี้ก็ต้องนับ คือคนเวลาป่วยเนี่ยมันจะมีตะกั่วอยู่ในตัวเป็นเดิมพันอยู่แล้ว สมมุติ30 หน่วย แต่ขณะที่เขาอยู่ที่เดิมเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาจาก 30 เป็น 35 40 35 40 ถ้า treatment ตรงนี้เป็นการ treat เฉพาะส่วนเพิ่ม ตรงนี้ก็ไม่ต้องนับ แต่ถ้าตรงนี้เป็น cost ของ total illness ตรงนี้ก็ต้องนับ ใช่ มันขึ้นอยู่ว่าเรานับฐานหรือไม่นับ แต่ผมไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นเรา
รบกวนปรึกษาอีกเรื่องค่ะอาจารย์คือเรื่องของต้นทุนอพยพอะค่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวเลขที่เหมือนจะเป็นตัวตัดสินได้เลยว่าควรที่จะอพยพหรือไม่อพยพใช่ไหมคะ ตัวเลขที่อาจารย์เอามาอ้างอิง ต้นทุนการอพยพอะค่ะอาจารย์ refer มาจากกรณีของเขื่อนใช่ไหมคะ มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่ามันจะมีมูลค่าที่ดินที่มันต่างกันด้วยระหว่างพื้นที่
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้
คือถ้าตรงนั้น
อาจจะสูงไปบ้าง
ลงมาละเอียด ค่ะมันน่าจะได้มันตัวเลขตรงนี้มันอาจจะปรับนิด
ถูก adjust สักนิดหนึ่ง ได้คือว่าอันหนึ่งนะที่อาจารย์ถามคือว่าคืองานพวกนี้ถามว่าอาจารย์ทำกี่เดือนเสร็จผมก็บอก8เดือน คือถ้าอาจารย์มีเวลา4ปีอาจารย์ก็4ใช้เวลาตลอดคือเราก็จะจูนแต่ละตัวไปอย่างของอาจารย์เมื่อกี้ทักตรงนี้ใช่ไหมได้ให้ผมอีก2อาทิตย์เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ให้ อาจารย์อยากจะปรับเรื่องมูลค่าที่ดินใช่ไหมได้ขอผมอีกเดือนนึงเดี๋ยวผมไปเก็บข้อมูลเพิ่มคือ cost benefit ตารางเดียวเนี่ยมันทำได้นาน ตั้งแต่6เดือนจนถึง2แล้วแต่ว่าเราต้องการจูนละเอียดขนาดไหนนะครับถ้าเอาเร็วๆก็เอาอย่างนี้ไปก่อน <laughs> ถ้าอยากละเอียดก็เอามาอีก2ปีกับเงินอีก2ล้านเดี๋ยวทำ <laughs> คราวนี้ก็จะจูนนู่นจูนนี่กันละเอียดอย่างถ้าเห็นตรงไหนเป็น demand curve มี slope เดี๋ยว estimate ให้มันก็ได้แต่ถามว่าถ้าอาจารย์ถามว่าแล้วเราจะควรทำละเอียดแค่ไหน หัวใจอย่างที่ผมบอกอาจารย์ต้องมี research question มันจะช่วยอาจารย์ตัดสินใจในสิ่งต่างๆแล้วเฮ้ยว่าฉันควรจะกลับไปขอมูลค่าที่ดินที่ป่าสักชลสิทธิ์ไหมเนี่ย คำถามคือมันช่วยในการตอบคำถามวิจัยหรือเปล่าคือถ้าผมรู้ว่าสมมุตินะ คุ้มชัวร์ ถึงเปลี่ยนตรงนั้นยังไงก็คุ้มผมอาจจะไม่ไปทำ คือเราต้องยิงไปที่ตัวคำถามวิจัยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันทำให้เราตอบโจทย์ได้ดียิ่งขึ้นไหมถ้ามันช่วยก็ลงทุนลงแรงทำเพิ่ม นี่ความสำคัญของคำถามวิจัยแต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันเป็นแค่ ทำให้งานมันดูหรูหราแต่มันไม่ได้ยิงไปที่การตอบโจทย์ก็ไม่ต้องทำก็ได้ ผลว่าไง
จะถามว่างานอันนี้อาจารย์ทำ sensitivity อะไรบ้างคะ ตอนหลังจาก
พื้นที่อะไรบ้างเหรอ
ไม่ค่ะ sensitivity analysis หลังจากที่ทำอันนี้
อ๋อ ไม่ได้ทำ <laughs> ลืมทำ หมดไม่มีเวลา
ไม่ทันแล้ว จบแล้ว
ก่อนหน้านี้เรื่องค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพอะค่ะว่า
ว่าไงครับ
ในส่วนของค่าความเสียหายจากการทำแร่ที่อาจารย์บอกว่าถามชาวบ้าน ตารางก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์ ค่ะ ตารางเมื่อกี้
โอเค
หัวข้อที่5เนี่ยค่ะ
ครับ
หัวข้อที่5ที่อาจารย์พูดถึงว่า
discount ลงมา 35%
ไอ้ร้อยละ35เนี่ยค่ะ
อ่า
ที่ถามชาวบ้านเนี่ย มัน เวลาที่ชาวบ้านตอบเนี่ยมันมีความเป็นการตอบโดยความรู้สึกไหมคะว่า subjective มากแล้ว
ใช่ใช่ แน่นอน
เราทราบได้ยังไงว่า
ไม่รู้
มัน35 จริงอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่มันไปอิงไหมคะ
ไม่รู้หรอก คือถ้าจะให้แม่นนะอย่างที่ผมคือถ้ามีเวลาอีก2ปีเนี่ยเราก็จะไปหาคุณหมอมาช่วยเราวิจัยอย่างเช่นอาจารย์ ชื่ออะไรจำไม่ได้ละพวก toxicology เขาก็จะมาเก็บตัวอย่างดินแล้วก็เขาก็จะใช้เวลาอีกปีหนึ่งแล้วก็จะบอกว่าสาเหตุมาจากอะไรแต่เราไม่มี ผู้เชี่ยวชาญอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้ไปก่อนโกหกก็รู้